ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับกะเมื่อนี้แอดเดินทางมาหาอาจารย์อุดมเนาะตามที่เว้ากันไว้นะครับ เพราะว่าอาจารย์อุดมบอกว่าทั้งอาจารย์เมืองชัยภูมินี่สิปล่อยตัวเลขให้เพิ่นมือวันที่สิบห้าเวลาอ่าเก้าโมงเช้านะครับ แต่ว่าสืบเนื่องว่าแอดกับเพิ่นนี่อยู่ประมาณเกือบร้อยโล <laughs> นะครับ เดินทางมานะครับ นะครับกะกำลังมาหอดกันเลยอ่าในระหว่างทางท่านผู้ชมเอ้ย FC ผมก็โทรหา <laughs> ได้ละย่างตัวเลขเนาะนะครับท่านผู้ชมก็เอ่อต้องกราบขออภัยเนาะอืมพอดีมันมันไกลกันเนาะนะครับกาที่ว่าไว้นะครับว่าเพิ่นอาจารย์นั่นเพิ่นอยากได้รถบางคนก็ว่าโอ้เพิ่นได้เงินหรือยังว่าซั่นนะครับท่านผู้ชม คือเรื่องนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับอ่าท่านผู้ที่ลงทุนเนาะนะครับ มีนำจิตนำใจให้กับบบวาเนาะนะครับไอ้นี่ก็ฝากเลี่ยนแต่ขอให้มันเข้าก่อนนะนะครับท่านผู้ชมเนาะอืมนะครับ ขอให้มันเข้าก่อนนะครับ นี่แอดก็เดินทางมาหอดเพิ่นนี่เพิ่นนี่อ่าหมอยาสมุนไพรได้ครับท่านผู้ชมนี่ยาเพิ่นเนาะนะครับ อืมนะครับกับผู้ใดนะครับ มีปัญหาเรื่องอ่าด้านสุขภาพนะครับ อืมก็อยากได้
จะได้พอที่
ยาสมุนไพร
ว่าจะได้เที่ยวนี่เพิ่นว่าเลขอีหยังก่อของเพิ่นนี่
โอ้เลขเพิ่นนี่ เพิ่นว่าเขามาแล้วสองงวด
ว่า
เอ่อเพิ่นให้ผ่านทางอาจารย์อุดม
อืม
อืมงวดแรกเนี่ยเพิ่นให้อาจารย์อุดมบอกว่าหาสองลาง
โอ้เม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียว
ครับ
หาสองลางเพิ่นว่า
อืม
อาจารย์อุดมกับท่านได้เปิดใจเสือเด้เพิ่นนี่กับเป็นอาจารย์ให้เลขคือกัน
อืม ครับ
อาจารย์อุดมนั่นกับบ่เสือ
อืมบ่เชื่อ
เอ่อมางวดสองนี่เพิ่นว่าศูนย์หกบน
ศูนย์หก
บ่ต้องกลับ
ตรงตรงๆอีก
เออ เข้าตรงๆอีก
อ๋อ
เออ ก็เลยเพิ่นว่าให้อาจารย์อุดมนี่
ครับ
หา YouTube มาถ่ายปล่อยตัวเลขเพิ่นแหน่
อืม
เพิ่นอยากได้รถเพิ่นว่า
อยากได้รถ
บ่ยาก
บ่ยากให้แต่เขา
เออ ให้แต่เลขมันเข้า
เพิ่นเขามาแล้วสองงวดแล้ว
สองงวดติด
มีอิหยังก็ศูนย์
นี่ อ่าหาสอง
ห้าสอง
กับศูนย์หก
แล้วก็มางวดที่สองก็คือศูนย์หก
เออเพิ่นบอกว่าศูนย์หกนี่บนอย่างเดียวเลยเด้บ่ต้องกลับพร้อม
ครับ เดี๋ยวงวดที่สามสิเป็นจังไดเดี๋ยวเราเขาไปหาอาจารย์กันเนาะ
แม่น เอ่อครับผุ่นเพิ่นนั่งท่าเฮาแล้ว
ไป นางทาแล้ว
เออ ไปนะครับก่อนสีไปก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม
อาจารย์อุดม ครับ
ให้กำลังใจแต่เฮาทั้งสองช่องเนาะ
ครับ
นะครับบ่ว่าแต่ทางคนสุรินทร์ทีวีและก็ผมพญายที่เนาะ
ครับ ครับ
อ่ากดไลค์กดแชร์
กดแชร์
และสิ่งสำคัญ
ครับ กดติดตามครับผม
ครับผมไปไปหาอาจารย์พร้อมๆกัน
ครับไป ครับไปหาอาจารย์กัน เพราะว่า
เลขตัวนี้นี่ได้มาจากอาจารย์อยู่ทางชัยภูมิ
โอ้
อืมครับ
เพิ่นบ่บอกซื้อบอกเสียงบอก
แม่นอันนี้เก็บเงียบไปก่อน
ผ่านอาจารย์อุดม
แม่นสิพันอาจารย์อุดมเนาะนะครับอืมไปครับผม
อ๋อไปครับไปหาอาจารย์อุดม สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีจ้า
ครับผม
โอ้ยทราบผมสิเดินทางมาหอดอาจารย์
ลอยก็โล
ฮู้บอกว่าอร่อยเอ่อเกือบร้อยโลนี่ผมรับสายมาตลอดเลย
เกือบร้อยแล้ว
เออ หลายคนหลายท่านนี่ฝากความหวังไว้กับอาจารย์อุรุมเนี่ย
ครับ
อืม
อืม
ซึ่งกำหนดการตั้งแต่สามโมงเช้า
ครับ
อ่านเฮากับสิตื่นเช้าอาบน้ำกันหนาวแห้ง
อาบบ่ได้แหล้วเนาะ
อ่าเออนะครับก็ล่อความหวัง หวังเดียว
ครับ
ในงวดวันที่สิบเจ็ดนี่ได้คนสุรินทร์
ครับ
อืมเป็นยังไงอาจารย์เพิ่นงวดแรกเพิ่นให้อาจารย์เนี่ยเพิ่นว่าจังไงก็
เพิ่นบอกว่าหาสองเด้อพอเพิ่นว่า
หาซอง
ลางลางอย่างเดียว
ลางอย่างเดียว
ครับ
บ่ต้องกลับพร้อม
บ่ต้องกลับ
เป็นยังไงเสื้อเพิ่นบ่
ผมก็โอ้จังไดเนาะว่าซั่นผมก็บ่ได้ซื้อเนาะ
เพราะว่าเลขมันออกหาสองงวดก่อนพุ่นแล้ว
ครับ
เออบ่ซื้อ
บ่ซื้อบาด
บ่เสื้อเลย
บ่เชื่อออกมาหงายเงิบแล้ว
หงายเงือก
โอ้มากงวดที่สองเด้
มางวดที่สองเพิ่นก็โทรมาบอกอีกเนาะ
อ่า
ครับ
เพิ่นว่าพอซื้อเอาแหน่เพิ่นว่า
อ่า
อืม
บนอย่างเดียวเพิ่นว่า06เด้อเพิ่นว่าบ่ต้องกลับเพิ่น
บ่ต้องกลับบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวเพิ่นว่า
โอ้
แม่บ้านผมเพิ่นก็ฝันเนาะอยู่หนองบัวลำพูเพิ่น
ครับ
ครับ
วันนี้เพิ่นฝันว่ามันหลวงพ่อเยื่อนเนี่ยไปรดน้ำมนต์ให้เพิ่นว่าข้อยก็ว่าเจ้าเกิด06เนาะว่าซั่นบ่แม่นมันสิออกแล้วบ่ว่าซั่น
อ่า
บ้านนี้เพิ่นก็เออ ฝากซื้อนำแหน่เพิ่นว่า
อ่าตรงกันอีก
อืม
ตรงกันเพิ่นว่า
อ่า
บ้านนี้ผมก็ว่าว่าหาซื้อเอาเจ้าของเป็นหยังว่าซั่น
เออ
บ้านนี้เพิ่นก็เข้าไปซื้อคือกันแต่เพิ่นบ่ซื้อ ครับเพิ่นก็ซื้อตัวอื่นเนาะ
อืม อ่า
อืม
เขาหวังอยู่กับเฮาที่บ้านนี่ผมก็ซื้ออยู่50คูณ 50 บาท
เออ หาสิบเสื้อเพิ่นหาสิบ
ครับเสื้อเพิ่น 50เออ
เสื้อเครื่องหนึง เออ
โอ้ยว่ะได้50บาทหนึงว่าซั่นโอ้ดีใจแฮงว่าซั่น
อืม ดีใจแห้ง
ครับ
โอ้ย
บ้านนี้จังหวัดนี้วางเสาร์เพิ่นก็โทรมาเนาะ
ครับเดี๋ยว
ครับงวดนี้
วันนี้เพิ่นโทรมาแล้ว
ครับ โทรมาแล้วงวดนี้ครับ
นะครับ เออเดี๋ยวถามก่อนว่าไอ้ตัวเลขนี่เพิ่นเฮ็ดจังไดเอาครับ
ตัวเลขนี่เพิ่นสิแต่ก่อนเพิ่นสิเฮ็ดเป็นเลขล็อกบาดนี้ เพิ่นสิเข้าไปตั้งคู่ตั้งหยังล่ะเพิ่นสิไปเข้าแล้วก็เพิ่นสินั่งสมาธิ
อยู่ในอยู่ในถ้ำบ่
อืม
อยู่ในถ้ำบาดนี้เพิ่นก็สิเห็นเลขมันลอยมาเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็บอกเลยบาดนี้
อืม
เพิ่นว่าว่างวดก่อนเพิ่นโทรมาบอกนั่นมันเก้าหาบาดนี้
อืม
เพิ่นขอเบิ่งจักสองคืนพอเบิ่งสองคืนปึ๊บ เพิ่นก็ว่าบ่แม่นโตเก่าเด้อเพิ่นว่า
อ้อ
ครับ เพิ่นได้โตใหม่มันลอยมาโตใหม่เพิ่นว่า
โอ้เป็นเลขร้อยแบบ
ครับ เป็นเหล็กลอยแบบนั่งสมาธิครับ
ร้อยนั่งสมาธิเลย
ครับ
ร้อยผ่านหน้าผ่านตาไว้จั่งซี้
ครับ
โอ้
ก็เลยว่าโอ้
ครับ
คือคักแท้น้อ ว่าซั่น
ลอยแบบเป็นจั่งใดสีแดงบ่ตามถามเพิ่นคือว่าลอยแบบ
ผมก็บ่ได้ถามเรื่องนี้เลยครับ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบอกมาเพิ่นก็ว่าเลขมันลอยเข้ามาแล้วเพิ่นว่า
อ๋อ อ๋อครับ
ผมก็เลยว่า โอ้ขอให้เข้าเด้อปู่เอ้ยว่าซั่นขอให้เข้าเต็มๆเด้องวดนี้
ครับ
อย่าให้ลูกหลานผิดพลาดเด้อว่า
อืมเขาเขาถ่ายให้หลายแห้งเลย
อืม
ถาทั้งประเทศเลย
แมนโอ้แล้วก็ขอให้มันเป็นเม็ดเดียว คือสุงวด
ครับ
อันนี้มันสองเม็ดเด้บาทนี่
เอาแล้ว
อ้าว
สองเม็ด
มันมีตัวเด่นตัวรองบ่ให้จะใด
พี่กับน้อง พี่กับน้อง
พี่กับน้อง
พี่กับน้องเลขพี่กับน้อง
อืม เอ้า ตัวใดล่ะคนสุรินทร์ว่าวให้อยากหูแล้วได้นี่
อยากหัวเลยเลขพี่กับน้องเนี่ย
อ่าเห็นว่าผุนโทรศัพท์ผมก็ดังอีกอ่ะ
อย่าเผาโทษเด้
อืมเออเออ
อ พี่น้องเอ้ย
เอออ่ะเอามานี่ครับ
เออ
อืม โทรศัพท์นี่ก็โทรมาถามเลขเด้
เออ
อืม
อ่ากำลังล่อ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 ก่อนเด้อ
ครับ กำกำลังรอเด้อถ่ายทำอยู่ครับ
เออ
อ่าเลขตัวใดครับอาจารย์
เพิ่นบอกว่าบางมื้อก่อนนี่เพิ่นโทรว่ามาบอกว่าเก้าห้า
เก้าห้า
แต่เพิ่นยังบ่ทันแน่นอนบาดนี้
เก้า อืม
เพิ่นเข้าไปนั่งสมาธิเบิ่งอีกสองคืน
สองขึ้น
ครับ
บาดนี้เลขมันลอยมาเพิ่นว่า
อืม
แปดห้ากับแปดหกเพิ่นว่า
แปดห้าแปดหกเลขไก่กัน
เพิ่นก็อยากให้เม็ดเดียวนั่นแหละแต่ว่ามันลอยมาสองเลขเพิ่นว่าก็จักสิว่าจั่งใดเพิ่นว่าเนาะ
เอามันไล่มาตั้งแต่เก้าหาเด้ ตอนแรกแมันบอบอกอาจารย์
แม่นแม่นตอนแรกนี่เก้าห้า
มันมันบ่แม่นบ่คือจะได้เก้าหานี่
เก้าห้านี่เพิ่นว่าบ่แม่นเพิ่นว่า
อืม
มันลอยมาใหม่เพิ่นว่า
อ้าว
ก็เลยว่าคันจั่งซั้นก็เอาโตหลังนี่แหละเนาะว่า เพิ่นก็ให้แปดห้าก็แปดหกสองโตนี่ล่ะ
อืม อืม
บนอย่างเดียวเพิ่นว่า
แปด บทอย่างเดียว
ครับ
แปดห้าแปดหกบนอย่างเดียว
แม่นเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
คือตัวนั้นมันสิให้ล่างบ่เก้าห้านี่
มาก่อน
ตัวมาก่อนนี่ ตัวเก้าห้านี่สิเป็นล่างบ่
ครับ
สิให้เอาเอาลงน้ำบ่
จักแหล้วก็เพิ่นว่าบนเนาะเราก็จักสิว่าจั่งใด
อ่าแปดห้าแปดหกนี่บนอย่างเดียว
ครับเพิ่นว่าบนอย่างเดียวเพิ่นว่า
อืมห่วยมาหอนเฮามันคือหลายตัวอะตอนบอกอาจารย์คือเม็ดเดียวอะ
เออจั่งว่าหั้นติก็เพิ่นว่าเพิ่นก็อยากบอกเม็ดเดียวนั่นแหละแต่ว่ามันลอยมาสองเลขเพิ่นว่าพี่น้องกันเพิ่นว่า
เพราะ
อืม
อืม
ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ
อ
มันตัดืบ่ได้ก็ว่าจักสิตัดจั่งใดเพิ่นว่ามันเห็นจั่งซี้ก็ให้จั่งซี้เพิ่นว่า
ม อืม
อืม
เราก็จักสิว่าจั่งใดเนาะก็เพิ่นว่าจั่งซั้นเราก็ว่าตามเพิ่นตั่ว
ครับเข้าถาเพิ่นเนาะ
อืม
แม่น
เออ อืม ได้ได้ได้ถามเอ่อความมั่นใจเพิ่นบ่ครับ
ถามอยู่ครับ
เพิ่นมั่นใจตัวใด
เพิ่นว่าหา FC เงินหลายๆแหน่เด้อเพิ่นว่าใส่โลดเพิ่นว่า เพิ่นก็เว้า
ใส่โหลด
ไอ้นี่เว้าล่าสุดคือกันแม่นบ่
คำนี้ ล่าสุดเลยครับหว่างเช้านี่ล่ะ
วังเช้านี่ก็เว้ากันว่าหา
ครับ
FC ซื้อได้หลาย
ครับ มื้อหนักๆแหน่เพิ่นว่าซื้อ
หา FC
มือหนักๆไง
หลายๆ
มือหนักๆเมียนโหลดตัวนี้เพิ่นให้เพิ่นให้หนักบ่หนักตัวใดจังซี่
ครับ เขาให้โตหนักนี่85ครับ
แปดห้า
ครับ
แปดหาคือตัวสุดท้าย
อื ม แปดห้า
เฮาวงกลมแปดหาดีกว่าบาที
หืม
วงกลมแปดหา
บอก
แม่นเอาเขียนทั้งเบิดหรอไป
เอาทั้งสามตัวน่ะบอก
เอาทั้งสามตัวเลยล่ะ
อื
แต่มาวงกลมโต้แปดหาเน้น
ม
เน้นให้เพิ่นเน้นไปเลย
ครับ
เออ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นออกปากมาแม่นบ่ว่า
แม่นครับ
เพิ่นเบิ่งจากอ่าน้ำเสียงเพิ่นนี่เพิ่นมั่นใจเองบ่ครับอาจารย์
เพิ่นก็มั่นใจแรงนี่ล่ะ85นั่น
อืม
แปดหามันใจคัก
อืม
แต่ให้เป็นตัวร่องไปตัวนั้นเนาะ
ครับ เป็นตัวรองครับ86
อิหยังก็เก้า
แต่ก่อนเขาให้95
เก้าหาเก้าหา
วิ่งหาเลย100%เพิ่นว่า
เพิ่นว่ามีหาแท้
ครับ
โอ้
เก้าห้า
บัดนี้เพิ่นมานั่งสองคืนก็เพิ่นเห็นมันลอยมา
ครับ อืม
เป็นตู้8เพิ่นว่า
อืม
ครับ
85 86เพิ่นว่า
อืม ตัวตัวนี้คือตัวแรกคือเก่าหา
ครับ
เขาก็เอาลงให้หมดเนาะ
ตัวแต่หัวเหิม อืม เอาลงให้เบิดเลยดีกว่า
อื ม แต่ว่าเน้นมาที่แปดห้า
อืม
แม่นบ่
แม่นครับ
อืม
แปดหกโอ้ตัวนี้แปดหกแปดหกขีดยาวๆเนี่ยบาชี
หืม
อืมยันเพิ่นสิว่าเป็นเลขศูนย์อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิเบิ่งผิดเนาะ
เอ่อ
อืม อ่ะ วงกลมให้เพิ่นแน่บ่เน้นตัวเน้นที่สุด
เขาบอกให้วงนะ
บ่ให้วงบ่เอาให้พี่น้องเบิ่งเอาเองเด้อ
อืม อ่าอ่าแต่ว่าเฮาย้ำว่าเพิ่นเพิ่นนี่มักแม่นบ่เพิ่นเว้า
เนาะ
ครับ
เพิ่นเว้ามักว่าแปดห้า
ครับ
อืมเอาท่านผู้ชมเนาะนะครับนี่เป็นตัวเลข
ครับ
ครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่
ของ อาจารย์จากชัยภูมิแต่ว่าปล่อยผ่านอาจารย์อุดม
ครับ ครับ
นะครับแปดอ่าตอนแรกนี่ มือแรกเลย
ครับมื้อแรกเลยเพิ่นให้
แต่ว่า
อืม
95วิ่งหาได้เลยเพิ่นว่า
หลังจากที่เพิ่นให้มานี่เพิ่นว่าขอเวลาอีก
วิ่งหาได้เลย
ครับสองคืน
สองคืน
สองคืน
ครับ
เพื่อสิอ่าตรวจสอบให้มั่นใจ
แม่น
ครับ
แต่ว่าภายในสองคืนพัดได้มาแปดหากับแปดหกเพิ่ม
ครับ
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 อืมแต่ว่าอาจารย์ได้ถามเพิ่นแมนบอว่าเพิ่นมั่นใจแปด
นี่ล่ะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่
หา
ครับผมถามเพิ่นอยู่
นให้เน้นตัวใดก่อนอาจารย์
85ครับ
อื
ให้เน้นแปดหา
ม
อืม
ครับไอ้นี่ก็เป็นตัวเลขที่หลายคนถาเนาะ
ครับ
อ่าเก้าห้าแปดห้าแปดหกนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
นะครับกาอ่ะนะครับ มีหยังฝาก FC เพิ่นนะครับอาจารย์เพิ่นฝากความว่าจะไหนเนี่ย
ว่า
เพิ่นฝากว่าจะไดครับ ให้ซื้อจะได้บ่
เพิ่นว่า FC มือหนักๆน่ะจัดโลดเพิ่นว่า
อ๋อ ให้จัดเลย
ครับ
อืม
อืม
ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะก็เพิ่นบอกจั่งซั้นก็ว่า
แต่เน้นว่าบนอย่างเดียวเนาะ
บนอย่างเดียวครับ
การซื้อเลขเข้ากับลงรางไว้เนี่ยคุณสุรินทร์
ครับ
อืมเดี๋ยวสิอกแตกตาย
ครับ
เนาะ
อ่ะ
นะครับเอานะครับ เพิ่นฝากซ้ำนี่บ่ครับบ่ได้ฝากหยังแม่นบ่
เพิ่นบ่ได้ฝากหยัง
ฝากว่าแต่มือหนักๆแน่
ครับ เพิ่นฝาก เพิ่นบอกแต่ว่าผู้ใดมือหนักๆจัดโลดเพิ่นว่าจั่งซี้
อ
อื
ื
ม
ม
ผมก็ว่า ผมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะเพิ่นว่าจัดหนักโลดเพิ่นว่า
เออเพิ่นให้ว่า
อืม
ฮะ
เพิ่นว่าให้จัดหนักๆโลด
จัดหนักๆโลด
อืม
ครับ
อืม
ก็เลยว่า
ครับ
โอ้คักเติบตั่วนี่เนาะว่าซั้น
ซื้ออาจารย์นี่ยังก่อซื้อเพิ่นเพิ่นฮู้บ่
คักเติบ
บ่รู้ครับ
บ่ฮู้
บ่ฮู้
บ่รู้จักชื่อเพิ่น
ฮู้ฮู้แต่ว่ามาจาก
รู้แต่ว่ามาจากชัยภูมิครับ
ชัยภูมิ
ครับ
อ๋อปล่อยผ่านอาจารย์อุดมเนาะ
อืมครับ ครับผมเอานะครับขอให้ทุกท่าน
ครับขอบคุณครับ
เบิ่งแล้ว
ครับ
งวดแรกที่มาหอดเฮา
ครับ
อยู่กับเขาเนี่ยมันถือ
ครับ
มาหอดเฮาจักสิเป็นยังไง
ให้พิจารณาเบิ่ง
อ่าให้ให้พิจารณาเบิ่งถามมันมาถือกับเลขที่เจ้าของมัก
ครับ
จัดหนักคือเพิ่นว่า
ครับ
ครับ
อ่าบ่มีไปหูว่าเลขมันสิออกตัวใดได้คนสุรินทร์
ครับ
ทุกตัวที่เรานำเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะ
ครับ
ครับแม่น
พิถือเฮาบ่มีไผหูนะครับก็เอ่อยังล่ะมีสติ
ครับ ครับ
ในการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะขอบคุณอาจารย์อุดมครับผมขอบคุณครั
ครับ ขอบคุณคร บ ขอับคุณครับ
บ